พูดถึงวันนี้หน่อยชนะสี่ต่อหนึ่งครับพี่ตาล
ครับก็ก็ ดีใจครับเราเราปลดล็อกชัยชนะในในไทยลีกในเลกที่สองเนี่ยได้ได้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่า สิ่งสำคัญเลยเนี่ยเราก็ต้องพยายาม พัฒนา รูปแบบการเล่นของเราให้ให้ดีต่อๆไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามรักษามาตรฐานที่เราเล่นนะครับให้ให้ ให้คงไว้อะไรเงี้ยตลอดทั้งซีซั่นอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงแฟนบอลหน่อยครับวันนี้
ครับก็ ก็อันดับแรกเลยขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับเราเราเข้าใจเราเราทราบดีถึงถึง ถึงแฟนบอลทุกคนที่คาดหวังในตัวในตัวของทีมในตัวของผู้เล่นทุกคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เราก็พยายามที่จะตอบแทนแฟนบอลทุกคนครับเราก็พยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็พยายามที่จะโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็ก็อย่างที่บอกครับ เป้าหมายของพวกเราก็ยังยัง ยังต้องการที่จะเป็นแชมป์ในใน ทุกถ้วยในในประเทศไทยนะครับก็ยังไงก็ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเราก็ก็พยายามที่จะรักษามาตรฐานแล้วก็พัฒนาทีมให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
เราคุณ